วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะเนี่ย วันนี้นะคะ Best Living เชียงใหม่จะพาท่านผู้ชมมาชม Aqua Gym นะคะ แห่งแรกและแห่งเดียวนะคะที่มีของครบครันมากขนาดนี้ในภาคเหนือนะคะ โอเค คลิปวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวชี้พาไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living เชียงใหม่ค่ะ และวันนี้อยู่กับชีเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่นี่เลยโรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้วนะคะอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และที่นี่นะคะคืออาคารธาราบำบัดค่ะ อย่างที่เราเกริ่นกันไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะพาท่านผู้ชมค่ะมาชม Aqua Gym นะคะ Aqua Gym คืออะไร Aqua Gym นะคะก็คล้ายๆกันกับฟิตเนสหรือว่าโรงยิมทั่วไปเลยที่เราอ่ะสามารถเข้าไปออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายใต้น้ำและมันดียังไง เดี๋ยววันนี้ชีจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับ Aqua Gym แห่งนี้กันค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นแห่งเดียวนะคะในภาคเหนือที่แบบใหญ่ที่สุดนะคะในภาคเหนือแล้วก็ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่เพียง สาม ที่เท่านั้นนะคะ ที่มีอุปกรณ์ครบแบบนี้เลยก็คือที่แรกเนี่ยจะอยู่ที่บ้านบึงชลบุรีนะคะ เทศบาลบ้านบึงนะ แล้วก็ที่ที่สองก็คือเทศบาลชุมพรค่ะ และแห่งที่สามก็คือที่นี่นี่เองป่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ เดินเข้าไปยังอาคารธาราบำบัดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจะมีเครื่องเล่นอะไรบ้าง และเหมาะกับใครกลุ่มไหนนะคะ วัยรุ่นอย่างเราอ่ะจะใช้ได้ไหมแล้วมันช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยวไปรู้จักกันค่ะป่ะไปด้านในกันเลย โดยปกติแล้วนะคะชีก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งอย่างนี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะออกกำลังกายบนบกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีว่ายน้ำบ้างนะในบางครั้ง แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่เรานะคะจะมาทดลองค่ะ ใช้เครื่องเล่นพวกนี้นะคะ ที่อยู่ในน้ำแบบนี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าธาราบำบัดแห่งนี้นะคะ และวันนี้นะคะชีไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ชียังมีอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาอ่ะเป็น Fitness Senior Specialist นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการดูแลผู้สูงอายุมาด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญโค้ชต้นนะคะ จาก Push Up Fat Killer Gym ค่ะ พี่ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องเป็นทางการก็ได้เนาะพี่ต้นนะคะก็จะเป็นเทรนเนอร์ค่ะเขาเปิดเป็น
อ๋อ
private gym นะคะใช่ไหม
ครับผม
อยู่ที่แถว
อยู่ทุ่งอ่าทุ่งโฮเต็นครับผม
ทุ่งโฮเต็นนะคะอ่าวันนี้เราอยากจะให้พี่ต้นนะคะ
ครับ
หรือว่าโค้ชต้นของเราเนี่ยมาช่วยดูแลเรา แล้วก็ให้ความรู้เรานิดนึงในเรื่องของการออกกำลังกายใต้น้ำค่ะ
โอ้ได้เลยครับ
เพราะว่าพี่อ่ะมีประสบการณ์ในด้านการดูแลผู้สูงอายุมาเนาะ
ครับสูงอายุยังครับผม
ใช่ไหม ยังค่ะ
อ๋อยังนะฮะครับโอเค
<laughs> ใช่แต่ก็คือถามเผื่อแบบว่าผู้สูงอายุท่านอื่นๆเนาะแล้วก็อาจจะเป็นผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ได้แล้วเป็นประโยชน์ ครับ ครับ
พี่ต้นเคยเห็นธาราบำบัดแบบนี้ไหม
อ่าคือส่วนตัวเนี่ยดูแลในผู้สูงผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับแต่ว่าธาราบำบัดเนี่ยปกติเราก็จะเห็นจะเป็นตามโรงพยาบาลต่างๆที่จะมีการให้ผู้ป่วยไปเดินฝึกกล้ามเนื้อคือในผู้สูงอายุเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องออกกำลังกายมากกว่าคนหนุ่มคนสาวซะอีกนะครับ
มากกว่าเราอีกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อคงรักษาความแข็งแรงของร่างกายเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบ cardio หรือว่าระบบกล้ามเนื้อก็ตามนะครับทีนี้ของเครื่องที่เนี่ยไม่เคยเห็นเครื่องที่มันครบครันแบบนี้เหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ไหม
แล้วก็มีทั้งในเรื่องของ cardio แล้วก็เรื่องของ resistance training หรือการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาลองดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาทดลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าช่วยทำอะไรได้บ้างเนาะประโยชน์ของธาราบำบัดก็คือน้ำเนี่ยจะช่วยพยุงตัวเราเนาะแล้วก็เกิดแรงต้านด้วย
ใช่ใช่ครับ
เอ่อพอมันเกิดแรงต้านปุ๊บมันก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้
ใช่รวมถึงเรื่องของ cardio ด้วยนะครับ
อืม
ในบางทีเนี่ยการเดินเฉยๆมันไม่ถึงจุดที่จะทำให้เขาเกิดความแข็งแรงทาง cardio น้ำก็จะทำให้มันยากขึ้นอย่างที่บอกพี่บอกเมื่อกี้นะครับก็จะทำให้เขา
อ๋อ โอ้โห ค่ะ
ถึงจุด cardio ได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืมสุดยอดเลย
ก็ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะมีเครื่องช่วยสมัยก่อนถ้าเราเดินอย่างเดียวเป็นไงครับบางทีเราแข็งแรงมากแล้วเราก็ไม่ถึงจุด
อืมค่ะ อ่าไม่พอใช่ไหม ค่ะ
cardio แล้วก็ต้องเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกซึ่ง
อ่า
เครื่องตัวนี้ก็ช่วยให้มันปลอดภัยมากขึ้นให้มันง่ายมากขึ้นนะครับ
อืม
เขาก็จะแข็งแรงอยู่กับเราไปอีกนานๆได้อย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราสองคนจะไปเปลี่ยนชุดกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเนาะ
อ่าโอเคป่ะ
ค่ะ เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราพร้อมที่จะลงไปใช้บริการแต่ละเครื่องให้ท่านผู้ชมชมกันนะคะซึ่งสระนี้นะคะก็มีขนาดกว้างอยู่ที่หกคูณสิบเจ็ดเมตรนะคะ
แล้วก็ทั้งอาคารแล้วก็สระเนี่ยก่อสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดชวกรเอ็นจิเนียริ่ง
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะที่เป็นหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ไหนก็ตามนะคะที่สนใจอยากจะมีพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆคล้ายๆแบบนี้นะคะเอาไปลงที่สระธาราบำบัดนะคะก็สามารถติดต่อ contact ไปได้ที่บริษัทของเขานะคะที่จะ ลง contact ให้ใต้คลิปค่ะอ่าตอนนี้นะคะเราพร้อมแล้วที่จะลงน้ำนะคะ
มา นั่งเลย
อันนี้คืออะไรคะพี่ต้น
อันนี้คือสำหรับผู้สูงอายุบางคนที่ไม่สะดวกในการเดินที่จะลงไปในสระซึ่งมันอาจจะยากใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ใช่
ก็ทางบางทีเขานั่งวีลแชร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็แค่ลุกขึ้นมานั่งที่เราจะมีเครนที่จะเอา
อืม
ลงไปในสระได้มันจะง่ายแล้วก็ปลอดภัยกว่าเนาะ
ค่ะ อืม
อ่ะเดี๋ยวชีลองนั่งเลย
เราจะวันนี้เราจะทดลองเป็นผู้สูงอายุวันหนึ่งเนาะอ่ะ
อ่าใช่ฮะได้เลยฮะ
โอเค
โอเค ตัวนี้ก็จะมีแกนเนาะเราก็จะหมุน
ค่ะ
อ่า
แบบค่อยๆลงนะคะ
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆหย่อน
อ่าหมุนครับ
<laughs> เอาหมุนมาทางด้านนี้
ใช่เราจะหมุนลงไปนะ
โอเคค่ะ โค้ชต้นคะน้ำนี่ลึกไหมคะ
ไม่ลึกครับแค่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตรเองนะครับ
อ๋อไม่ลึกเนาะ
ผมไม่เปียก
ผมไม่เปียกโอเคค่ะเลิศค่ะ
ครับว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่ไม่อันตรายด้วยนะครับแล้วก็ปกติแล้วเวลาออกกำลังกายก็จะมีนักกายภาพบำบัดที่จะยืนอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะครับก็จะยิ่งทำให้ปลอดภัยมากขึ้นเพราะบางทีเนี่ย
อ๋อโอเค โอเค
เวลาออกไปบางทีอาจจะมีหน้ามืดมีอะไรบ้างเนาะใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้คือลงคนเดียวเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลงได้ฮะเดี๋ยวลงได้ฮะครับ
อ๋อโอเคค่ะดีค่ะ
โอเคจะลงเลยนะฮะโอเค
ค่ะลงลงเลยค่ะ เตรียมใจแล้วค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมคะปกตินะคะสระน้ำของธาราบำบัดค่ะ
ลงเลย
น้ำเขาจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะทำให้เลือดในตัวของเราเนี่ยหมุนหมุนเวียนได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้คลายกล้ามเนื้อด้วย บางคนนะคะเครียดๆทำงานหนักนะคะ มาธาราบำบัดเนี่ยก็จะช่วยได้ดีมากขึ้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองลงกันไปแล้วนะคะ พร้อมแล้วค่ะ อ่ะเครื่องแรกเดี๋ยวเรามาลองอันนี้เนาะเป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นลู่วิ่งในน้ำครับเนี่ยนี่รีโมทมันเนี่ยเอาออกมาได้เนี่ย
ค่ะ อืมเดี๋ยวถามหนึ่งคำถามค่ะ
นะครับ
ปกติลู่วิ่งเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าถูกไหมแต่เครื่องนี้เนี่ยใช้
ใช่ใช่ เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมด
อืม
ไม่มีไฟฟ้านะครับ
ค่ะ ก็ไม่ต้องกังวล
เป็นความปลอดภัยครับแล้วก็เครื่องนี้มันจะบลูทูธรีโมทมันบลูทูธไปสั่งงานเนาะ
โอเค ค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อวิ่งบนบกกับวิ่งในน้ำจะต่างกันมากแค่ไหนคะโค้ชต้น
ก็จริงๆวิ่งบนบกก็ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยบางทีจะลำบาก ใช่ไหมครับลำบากเพราะมันบางทีเจ็บเข่าเจ็บอะไร
อืม ค่ะ
น้ำก็จะช่วยพยุงให้น้ำหนักเราเบาขึ้นไม่มีแรงกระแทกนะครับแล้วก็แต่มันจะมีแรงต้านอยู่
อืม อืม
เวลาเราเคลื่อนไหวมันก็จะทำให้เราเหนื่อยเร็วขึ้นกว่าเดิม
โอ้โหเหนื่อยเร็วขึ้นด้วย
ใช่เหนื่อยเร็วขึ้น
อืม
ถ้าสำหรับนักกีฬานักวิ่งอาจจะเห็นในการที่เขามีการวิ่งในน้ำเป็นงานฝึก
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับมันจะเหนื่อย
เคยเห็นแต่ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคยเล่นเลย
มันเหนื่อยกว่าปกติเพราะมันมีแรงต้านอยู่นะครับ
อ๋อจริงเหรอ มาเครื่องตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้จะช่วยอะไรบ้างคะทำยังไงเอ่ย
ก็อันนี้มันจะเป็นเครื่องที่ไม่ได้เป็น cardio ละมันจะเป็น resistance training หรือการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
อื มค่ะ
ก็จะเป็นหลัง เป็นหลังนะครับเหมือนเราดึงข้อเนาะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมี dip dip ก็คือแขนหลังนะครับ
โอเค
สำหรับ ผู้สูงอายุก็ง่ายมันจะง่ายอยู่ในน้ำนะครับอันนี้ก็เราสามารถเลือกระดับน้ำหนักที่ที่เราคิดว่าเราทำได้นะครับ
อ่า โอเค นอกจากโซนเครื่องเล่นด้านหลังชี้ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะเขายังมีโซนที่เป็นระบบน้ำวนนะคะ อาจจะเป็นน้ำวนตรงนี้นะคะ ที่วนรอบทิศทางค่ะ ก็จะมีน้ำพุ่งออกมาแบบนี้ เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะทำให้แบบรู้สึกผ่อนคลายได้มากเลยค่ะ ตรงนี้ เพราะว่าจะมีแบบแรงกระแทกของน้ำนะคะ ทุกทิศทางเลยตั้งแต่เอวลงไปจนถึงข้อเท้าเลยนะคะอันนี้คือแบบรู้สึกดีมากๆ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบใช้แรงของน้ำนะคะ กระแทกลงด้านหลังเพื่อแบบคล้ายๆกับให้มันโดนจุดเจ็บของเรานะคะ นี่ อันนี้จะเป็นแบบ แบบน้ำพุ่งแบบแรงสายเดียวนะคะ แต่อันเนี้ยก็จะมีแบบสี่ห้าสายพุ่งลงมา เนี่ยนะคะ อันนี้คล้ายๆกันกับ jet spa นะคะ ที่เขาแบบแถมมาในจากุชี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีน้ำพุ่งออกมาโดนด้านข้างตัวเราทั้งสองฝั่ง ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุนะคะ ได้มาลองใช้งานหรือว่ามีโอกาสได้มาธาราบำบัดที่นี่นะคะ แบบสุดยอดมากสำหรับเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ที่เห็นด้านหลังชี้ตรงนี้นะคะ เขาได้นำเข้ามาจากทั้งญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็ได้มาตรฐานสากลค่ะ ถ้าเกิดว่าอย่างที่ชี้บอกนะคะ ว่าองค์กรไหนหรือว่าหน่วยงานไหนเนี่ยที่ต้องการนะคะ อยากจะได้เครื่องแบบนี้นะคะทำเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ บริษัทเขาก็รับทำค่ะ นอกจากว่าเขาจะนำเข้าตัวเครื่องอะไรต่างๆแล้วนะคะ เขายังช่วยรีโนเวทบ้านคนที่มีสระว่ายน้ำอยู่แล้ว และอยากจะเอาเครื่องไปลงก็สามารถติดต่อเขาไปได้ค่ะ และก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างอาคารแบบนี้เขาก็รับทำค่ะทำออกมาทั้งตัวอาคารแล้วก็สระว่ายน้ำแล้วก็เอาเครื่องมาลงด้วยนะคะสำหรับบริษัทนี้นะคะ เดี๋ยวชี้จะติด contact ไว้ให้นะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ไปยังเขาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราเอาข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับธาราบำบัดค่ะมาฝากท่านผู้ชมนะคะ น่าจะแบบว่าได้ความรู้ดีๆกันไปเยอะเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีโอกาสนะคะ อยากจะให้ทดลองมาแวะชมที่นี่นะคะ ที่โรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะเริ่มพร้อมแล้วก็เปิดให้บริการกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะชีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าจะพาไปชมที่ไหนนั้นนะคะ สาระดีๆอะไร หรือว่าจะไปรีวิวบ้านโครงการไหน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ